พร้อมหรือยังแซน
ฉันไม่คิดว่าใครจะพบกับเรื่องนี้ได้หรอกนะ
เงียบนะแซนนายไม่เข้าใจความ perfection สวัสดีพวกเธอชื่อของฉันพับพายรัดตัวทั้งตัวมีแต่กระดูกเป็นอะไรที่มันโคตรคูลถ้าเธอยังไม่รู้ลองมองดูแล้วจะเห็นถึงความกำยำลำบึกและการแต่งตัวที่สุดหรูการทำอาหารของฉันก็เทพโดยเฉพาะการทำสปาเกตตีกับซอสและก็เส้นยาวๆและไม่มีใครเคยเอาตัวรอดไม่ได้สักราย
แต่ฟิกเพิ่งเดินผ่านไปนะนาย
แซนอย่ามาขัดคอเซ ต้องใช้ความสามารถหน่อยถ้าจะเป็นให้ได้อย่างฉันเพราะฉัน perfect ไม่ต้องทำอะไรมากมายเพราะงั้นแหละอันใดอยากให้ฉันเป็น royal guard
แต่เธอแค่ให้นายฝึกนี่
ก็ไม่ถือว่าโกหกเปล่าวะ ถ้าหากเธอวอนจะมาเป็นเพื่อนกับฉันเธอต้องเตรียมตัวให้ดีกับความมันที่สุดล้นปรีแต่หากเป็นมนุษย์ฉันต้องโทษที่เธอต้องถูกจับ
แต่ก็เห็นเป็นเพื่อนนายแล้วคนหนึ่ง
แซน
เลย
เลิกกวนเพลงของฉันด้วยในร้องแปลกๆสักทีจะได้ไหมฮะ
ฉันว่ามันก็ฟังดูเพราะดีนะ
ฮะแต่ฉันว่ามันฟังดูไม่พาภัยรัดเอาซะเลยซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่มันแย่ที่สุดเลยรู้ไหม
โอ้ เออโทษทีแล้วกัน
ไม่เป็นไรแซนฉันยกโทษให้นายแล้วเอาละไปหาไอศครีมกินกันไป